นิทานเรื่องสังผู้ใจใหญ่ สังเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีช้างไว้ใช้งานหนึ่งเชือก สังได้นำของป่าไปขายและได้ยินขาบเพื่อนของเขาพูดถึงเรื่องตั๊กแตนสีทอง
สัง ฉันได้ยินมาว่ามีเศรษฐีรับซื้อตั๊กแตนสีทองให้ราคาสูงมากเลยล่ะ
สังจึงได้รีบเข้าป่าไปหาตั๊กแตนสีทองตัวนั้น
เจ้าเพื่อนยาก พวกเรากำลังจะรวยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
สังได้เจอกับชาวบ้านที่เข้ามาในป่ามาหาตั๊กแตนสีทอง และเกิดการทะเลาะกัน ฝ่ายของสังนั้นชนะ สังได้เจอกับฝูงตั๊กแตนและได้นำช้างมาขี่ไล่จับตั๊กแตนแล้วจึงนำกลับไปขาย
ในที่สุดข้าก็ได้เจอตั๊กแตนสีทองแล้ว
สังได้นำตั๊กแตนที่จับมาได้ไปขายและได้ทราบว่าขาบนั้นโกหก
ดูสิ ฉันได้ตั๊กแตนมาเยอะเลย ฉันจะเป็นเศรษฐีแล้วล่ะ
สัง ฉันขอโทษ ฉันโกหกนาย ความจริงไม่มีใครรับซื้อตั๊กแตนหรอก
เมื่อสังทราบว่าขาบนั้นโกหก เขาจึงได้นำตั๊กแตนที่จับได้ไปปล่อย สังได้ทราบแล้วว่าการลงทุนลงแรงเกินเหตุความจำเป็น โดยนำช้างที่มีค่าไปลงทุนกับตั๊กแตน สิ่งที่มีค่าน้อย ผลที่ได้รับนั้นไม่ควรลงทุนลงแรงเลย
สัง ฉันขอโทษที่โกหกนายนะ
ไม่เป็นไร ฉันไม่โกรธนายหรอก เพราะเราเป็นเพื่อนกัน แต่อย่าทำอีกนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การคิดลงทุนลงแรงมากเกินเหตุความจำเป็น แต่ผลที่ได้รับไม่คุ้มกับการที่ได้ลงทุนไป